ยังเจอนี่ เพื่อนที่ปรึกษาจากสามมุมโลก กรุงเทพ นิวยอร์ก ปารีส
สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับ Young Journey นะครับ วันนี้ฝนก้อยเอิร์ธจะมาแนะนำเทคนิคการสัมภาษณ์งานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะเจาะลึกในการแนะนำตัวเองนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกๆการสัมภาษณ์ไม่ว่าเราจะสัมภาษณ์งานตำแหน่งไหนที่บริษัทไหนนะครับ รับรองว่าเจอคำถามนี้แน่นอน ช่วยแนะนำตัวเองหน่อยได้ไหมครับ หรือว่า tell me about yourself
อืม
please walk me through your resume วันนี้ก็เราอยากจะมาแชร์ perspective หรือว่าวิธีการที่พวกเราแต่ละคนเนี่ยครับจะ approach คำถามนี้ ปกติแล้วก้อยกับฝนเนี่ยครับมีวิธีการยังไงบ้างหรือว่าเตรียมตัวยังไงสำหรับคำถามนี้
อันดับแรกนะ คือเราคิดว่าเราจะเข้าไปศึกษา role ก่อนว่าเขาอยากได้อะไรใช่ไหมแล้วมันจะมีแบบ
อืม
สามถึงห้าละกันว่าแบบมันมี skill อะไร หรือว่ามันมีเอ่อ character ของคนแบบไหนเหมือนทั้ง soft skill hard skill ที่เขามองหาสำหรับ role นี้ใช่ไหมแล้วเราก็จะพยายามเอามา map กับเราในตัวตนของเรา เราจะเขียนเป็นสคริปต์เลย เราจะมีประโยคยังไงบ้างในการ introduce myself ใช่ไหมซึ่งเราก็จะมองในแง่ของทั้ง
อืม
professional career ว่าเราทำงานอะไรมาบ้าง ก็คืออาจจะเป็นภาพรวมว่าเออมีประสบการณ์ในการทำงาน tech industry digital marketing ประมาณกี่ปี ทำงานที่ไหนมาบ้างนะ มีการแบบย้าย career ยังไง ในช่วงระยะเวลาตรงนั้นเนี่ยเราก็มีการเรียนรู้ skill ด้าน หนึ่ง สอง สาม ซึ่งมันก็จะไป map กับที่เขาเขียนใน role ที่เขาอยากหาใช่ไหมและในขณะเดียวกันเราก็จะ switch gear มาทางด้าน personal ก็คือแบบตัวตนของเราเนี่ยจริงๆเราเป็นคนชอบแก้ไขปัญหา เป็นคนชอบทำงานร่วมกับหลายๆแผนก เป็นคนชอบเอ่อสร้างอะไรใหม่ๆ อันนี้ก็จะเป็น again เป็นเกี่ยวกับคล้ายๆกับ role ที่เขาบอก ซึ่งมันก็จะทำให้เขามองเราในคนคนหนึ่งเนี่ยทั้งในแง่ของ
อืม
career path role คนที่เขามองหา แล้วก็ตัวตนของเราเนี่ยก็สนุกกับการทำงานในลักษณะที่เป็นสิ่งที่เขามองหาเหมือนกัน ก็จะทำให้เขามองเห็นทั้งสองด้าน เราพูดไปแล้วก็คือมันดูเหมือนกับว่าวุ่นวายเนาะแต่ว่าเรา มีการเขียนเป็นสคริปต์แล้วก็ท่อง
อืม
เพื่อให้มันดูเหมือน smooth ที่สุด แต่ว่า again ก็คือเวลาที่ present จริงๆ ก็จะทำให้มันดูเป็นธรรมชาติ ใช่
ฝนล่ะ
คือของเราเราว่าก่อนอื่นเลยที่อาจเสริมจากก้อยคือหนึ่งต้องดูเวลาการสัมภาษณ์ว่าเราเนี่ยมีเวลาเท่าไหร่ย่อย่นมากน้อยได้มากแค่ไหนแล้วว่าคนที่สัมภาษณ์เราเนี่ยเป็นระดับหรือเลเวลไหนเพราะว่าบางครั้งเนี่ยหลายๆคนเนี่ยมีเวลา interview แค่สามสิบนาทีโดยเฉพาะเวลาคุณสัมภาษณ์กับผู้บริหารเลเวลใหญ่สิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้คือหนึ่งเรามีเวลามากน้อย interview ประมาณไหนและสองคือเราจะทำให้ผู้ฟังอ่ะไม่หมดความสนใจอ่ะในการฟังจากเราอ่ะไปได้ยังไงเพราะว่าตรงนี้เป็น first impression ที่สำคัญมากในการ intro เนาะสำหรับเราเนี่ยโครงสร้างคร่าวๆเวลาที่เราทำเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเราก็จะเปิดตัวว่าเอ้ยอ่ะเราชื่อนี้เนาะแล้วก็มี tagline สั้นๆเกี่ยวกับตัวเองที่อาจจะดึงดูดความสนใจของเขานิดนึงคล้ายๆกับพาดหัวข่าวเนาะอย่างของเราเนี่ยเป็นคนที่เรซูเม่คือแบบทำมาหลายอย่างมากใช่ป่ะ เอช อาร์ strategy partnerships นู่นนี่นั่นเราก็จะบอกว่า yeah, actually I I have a very random resume, uh, but I'll tell you like what's the linkage behind that and then what are the skill set that I've built, right? อันนี้ก็คือเป็นอะไรที่แบบว่าเราก็จะเหมือนเปิด tagline มาให้แบบอะไรยังไงนะ แล้วก็เล่าให้ฟังแบบเป็น step คร่าวๆ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ go through แบบละเอียดมาก เวลาที่เราเล่าเนี่ยเราก็จะย่นยืด ถ้าสมมุติว่าเราไปสมัครงานเกี่ยวกับ partnership เราก็จะเล่า partnership ละเอียดนิดนึง ไองานที่ไม่เกี่ยวเราก็จะย่นย่นลงไป อันนี้ก็คือประวัติของเราคร่าวๆ แต่ว่าใดๆก็คือเราก็จะต้องรู้จักการสร้างให้มันเหมือนเป็นเส้นเรื่อง แล้วก็ขมวดปมว่าเอออันเนี้ยก็คืองานปัจจุบันของฉันอะไรเงี้ยเราว่าอันเนี้ยก็จะเป็นแบบสไตล์การเล่าของเรา คือค่อนข้างที่จะเรียกว่าตรงไปตรงมาเลยในแง่ที่ว่าเล่าไปตามแบบตำแหน่งงานที่เราเคยทำแต่ว่าทำให้เห็นจุดร่วมกันในการที่เราทำอย่างสมมติว่าเราทำงานมาหลากหลายแบบแต่เราว่าแบบ but all in all my job is to grow something but it's just a different things altogether แล้วก็เหมือนแบบมีเส้นเรื่องต่อกัน อันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่เราอะใช้ในการแนะนำตัว ซึ่งสุดท้ายอะก็จะปรับเปลี่ยนไปตาม role ที่สัมภาษณ์หรือว่าตามบริบทประมาณนี้
ของเอิร์ธจริงๆก็คล้ายๆกันเนาะผสมกับของของฝนกับของก้อยก็คือว่าเอิร์ธเนี่ยจะคิดก่อนว่าตัวเองอยากให้คนสัมภาษณ์อะจำเราเป็นแบบไหนหรือถ้าเกิดให้เขาสรุปเราในหนึ่งประโยคเนี่ยเขาสรุปว่ายังไงเป็นอะไรที่เราควรจะเป็น
อืม
unique หรือว่าแตกต่างจากคนอื่นเนาะซึ่งเดี๋ยวเอิร์ธอาจจะยกตัวอย่างของตัวเองในในแต่ละ
อืม
stage เนาะคืออย่างเช่นตอนกำลังเรียนอยู่สัมภาษณ์งานที่แรกเราก็มองว่าโอเคจุดขายเราคืออะไรสมมติสัมภาษณ์งานที่ Google ที่สิงคโปร์เนาะที่ที่ทำด้วยกันเออก็คิดว่าโอเคเราเป็นอ่าเป็นแบบ economics เศรษฐศาสตร์นะ the student เรียนอยู่ที่อเมริกา เป็นคนไทยแบบพูดภาษาไทยได้แต่ว่ามี international background เราก็จะมองว่าโอเคอันนั้นคือธีมของเรา คนสัมภาษณ์เราจะจำเราแบบนี้ หรือตอนจะออกจาก Google ไป McKinsey เราก็บอกว่าโอเค เราเป็นแบบอ่า Google Guy Digital Marketing Experience แบบ enjoy problem solving working with people อันนั้นก็คือเป็นธีมที่แบบ
อืม
refine ขึ้นมาให้มันเกี่ยวข้องกับงานโดยตรงสำหรับเอิร์ธเนี่ยพอมันมีธีมหรือว่าสิ่งที่เราอยากให้คนสัมภาษณ์จดจำเราได้ยังไงเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยทำมาเคยเรียนมาแต่ให้เราจับเฉพาะสิ่งที่มันน่าสนใจ
อืม
หรือคิดว่ามันแบบพิเศษไม่เหมือนใครในเรซูเม่เราในการอธิบาย น้องๆอาจจะถามว่าเออแบบมันก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบโดดเด่น หรือว่าไม่เหมือนคนอื่นนี่เราก็เรียนมหาลัยเหมือนกับคนอื่นที่มาด้วยกัน
อืม
ซึ่งจริงๆเราอันนี้ก็เข้าใจนะครับ ซึ่งเอิร์ธเองก็ไม่ได้เหมือนแบบมี differentiation ตลอดเวลา แต่ว่าที่เอิร์ธมองว่าทำให้เราแตกต่างเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ว่ามันเป็นการผสมผสานประสบการณ์
อืม
สามสี่ อย่าง หรือสิ่งที่เราเคยทำ
เป็น combination เนาะอืม
ใช่ เป็น combination ซึ่งแต่ละอันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้unique เพราะว่าเราก็เรียนทำกิจกรรมคล้ายๆกับคนอื่น แต่การผสมผสานเนี่ยมันทำให้เราแตกต่างได้ ฝนมีอะไรจะเสริม
อ๋อ คือเราแค่อยากจะบอกว่าสุดท้ายอะถ้าใครอยากจะหา template เป๊ะๆหรืออะไรอะค่ะ ลองไป search หาออนไลน์ได้เลย เพราะว่าจริงๆมีค่อนข้างเยอะมาก แต่เราว่าที่สำคัญที่สุดอะค่ะ คือการฝึกซ้อม บางครั้งเนี่ยที่เราไม่ได้สัมภาษณ์บ่อยๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ การที่เราฝึกซ้อม หรือว่าการที่เราฝึกพูดให้เรารู้สึกว่าภาษากาย again ผลย้ำเรื่องของแบบภาษากายเราเนาะว่าแบบเฮ้ยเราพูดแล้วเราเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย ก็เป็นอะไรที่ช่วยได้มากในแง่ของการเตรียมตัวค่ะ ข้อสุดท้ายคือกรุณาอย่าอ่านเรซูเม่ให้ กรรมการฟังแต่ว่าให้เล่าเรซูเม่ให้ผู้สัมภาษณ์ฟังแทนค่ะ
ก็หวังว่าวันนี้วิดีโอนี้จะมีประโยชน์สำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสัมภาษณ์งานนะครับ แล้วก็หวังว่าให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จสมหวังได้งานที่อยากได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคำถามเพิ่มเติมมีคอมเมนต์อะไรก็ฝากบอกเราไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ
เย้
ใช่ค่ะ ไปกดอย่าลืมกด
อ่า
subscribe กดไลค์แล้วก็เพื่อที่จะให้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ของเราในตอนต่อไปค่ะ
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ
ยังเจอนี่ เพื่อนที่ปรึกษาจากสามมุมโลก กรุงเทพ นิวยอร์ก ปารีส